โอ้ fuso คันนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า หก เอ็ม หกหนึ่ง นะครับ สีชมพู สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บองHDZ ดั้มแต่งอินดี้ทุกท่านครับผม วันนี้ผมอยู่กับทีมงานกวางเจริญทรัพย์ เจ้า fuso คันงามสีชมพู โอ้ สติกเกอร์เต็มเลยครับอีสานใต้ดั้มแต่ง เกือบรอก็มี รถดั้มซิ่งดินด่วนก็มี ชาติเจริญทรัพย์ก็มีไปแล้วครับ จะขึ้นไหวไหมดู มาลุ้นกันครับ <laughs> เอา โอ้ โอ้ โอ้สุดจัดครับ โอ้ทีมงานนี้ใช้ของ cat นะครับ สามหนึ่งสอง ดี หนุ่มมะกันนะครับ โอ้มีกล้องหลังด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ลอกลอกที่นาลึกเหมือนกันนะครับนี่ พีร็อคกี้ ครับร้อยเก้าสิบห้าแรงนะครับคันนี้ เอา มาดูคุณปู่นะครับ โอ้มิตซู โอ้โห รุ่นนี้ยังมีใช้งานอยู่นะครับ เอามาลุ้นกันว่าคุณปู่จะขึ้นไหม โอ้ลงข้างล่างครับ <laughs> ทีมงานนี้อยู่ตรงนี้นานแล้วครับ เพราะเห็นลอก ที่นาหลายบิ่งอยู่นะครับ แต่แถวบ้านบัวถนนนะครับ มาดูพี่ fuso สวยๆอีกคันหนึ่ง สติ๊กเกอร์ด้านหน้าสุภาออมทรัพย์ สีฟ้านะครับ ฟ้าโกเบ เลยกาไปแล้วครับ เอาพี่ร็อก พี่ร็อคกี้มาแล้วครับเข้าไปเอาดิน รุ่นฮิตติดตลาดครับ ร้อยเก้าสิบห้า โอ้แต่ทีมงานนี้ใช้เจ้า cat เลยนะครับ หนุ่มมะกัน สวัสดีครับ นี่ครับเจ้าของ fuso ซื้อที่ไหนครับรถคันนี้
โน่นเจ้าของขับไมโคร
เอ้า เอาอันนี้คือมารับจ้างขับบ่ ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ
หก เอ็ม หกหนึ่ง
หก เอ็ม หกหนึ่ง
สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบ ทีมงานนี้มีใช้แต่ของ fuso หรือเปล่า
มีโซ่สอง
<laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยครับ fuso
ช่องไหนเนี่ย
บองดำดั้มแต่งอินดี้ครับ
ฮะ
บองดำบองดำดั้มแต่งอินดี้
อ่าอินดี้รถส้มนู่น
เอาตีตีตีอนุอนุพี่ร็อคกี้
อ๋ออินดี้
ครับ สวยครับทีมงานนี้ บอกว่าเจ้าของคือคนขับ รถแมคโครนะครับ สวยมากครับ เครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง สองร้อยสิบ นะครับตัวนี้ ถ้าตัวสีชมพูก็ หก เอ็ม หกหนึ่ง เหมือนกันแต่ว่าเครื่อง สองร้อยยี่สิบห้า อ่ะ แจ่มๆเลยครับ อู้แต่เขาอยู่ตรงนี้นานจริงนะดูครับลอกตั้งแต่ติดลำห้วยมานะครับนู่นฝั่งนู้นนะครับ ลอกมาหลายบิ้งเลยเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เขาได้หมดเลยนะครับ สุดยอดไม่ต้องย้ายเลย อู้ ดูครับเจ้าของ ใช้เจ้า cat สามหนึ่งสอง ดี มาแล้วครับนี่ เจ้าสองร้อยยี่สิบห้า พระเอกของทีมงานเลยนะครับคันนี้ ดูครับ เดี๋ยวบอก สุดจริงครับสุดจริงคันนี้ อู้ ไปเดี๋ยวแล้ว อู้อยากชอบนะครับ ดูครับ สวยจริง อือหือ ฝุ่นครับ ลั่นลั่นเลยครับ แน่นอนแน่นอน ฟังเสียงแตรหน่อย เอาขอฟังเสียงแตรหน่อย เสียงแตรเสียงแตร ลั่นดีเหมือนกันท่อของเขานะครับ สวยสวยจริงครับอันนี้ ติตาต้องใจเลยครับคันนี้โอ้โห อย่างเจ็บ เอาถอย อุ้ยเกือบตกได้นั่นน่ะ <laughs> ลืมดูฝั่งซ้ายหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมแล้วค่อยเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ